วิธีการถอดรื้อนะครับหน้ากากเดิมรถนะครับ ของ Mazda CX ห้า นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องถอดชิ้น ชิ้นล่างก่อนนะครับ ชิ้นล่างเนี่ยเป็นชิ้นยาวเลยนะครับเราก็ต้อง ถอดออกมาก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีกิ๊บต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมีปลั๊ก ไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีกิ๊บพลาสติกนะครับอ่าหลายตัวเลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกิ๊บเหล็กนะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะถอดชิ้นกรอบจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บพลาสติกทั้งหมดนะครับ สามารถจะดึงได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บพลาสติกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็มี ตัวล็อกต่างๆนะครับ มีกิ๊บเหล็กข้างล่างสอง สองตัวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ถอดน็อตนะครับเกียร์ปล่อยที่อยู่ข้างๆ สองตัวนะครับ แล้วก็มีน็อตเบอร์สิบ ที่อยู่ด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ ใช้ผ้าคลุม ไว้ก่อนนะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ข้างล่าง นะครับหนึ่งตัว จากนั้นนะครับตัววิทยุมันก็จะมีกิ๊บล็อกบางส่วนนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะครับ ระวังน็อตเบอร์สิบ หลุดด้วยนะครับ ด้านล่างมีน็อตเบอร์สิบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ถอดวิทยุออกมา มันก็จะเจอชุดปลั๊กต่างๆนะครับ เยอะมากนะตัวนี้นะครับ แบบนี้ นะครับอันนี้ก็ทำการถอดวิทยุเดิมรถนะครับ Mazda CX ห้า ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ